สถาบันอันเลื่องชื่อระบือไกล สุดแดนไทยวิไลงามตระการ สถาบัน
สวัสดีครับ เรียนท่าน ผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารที่รักทุกคนครับ กับผม ว่าที่ร้อยตรีอภินันท์ จันทเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับต้องขออนุญาต เรียนแนะนำตัวนะครับ โดยสังเขปนะครับกับผม เพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งผู้อำนวยการ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แต่เดิมปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับ ก็ มีความรู้สึก ยินดีนะครับ และตั้งใจจะปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อให้ มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อลูกๆนักเรียนนะครับ ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมัธยมศึกษาอันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ ด้วยความผูกพันในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าสถาบันแห่งนี้นะครับ ประกอบกับ มี เพื่อนร่วมงานหลายท่านนะครับที่มีความสนิทสนมและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ จึงมั่นใจว่าจะ ร่วมกันขับเคลื่อน พัฒนาสถาบันอันเป็นที่รักนี้นะครับ เพื่อ ผลิต เพื่อสร้าง นักเรียนที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ สำหรับ การขับเคลื่อนโรงเรียนนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ แนวทางนโยบายและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ต้องขอเรียนท่านผู้ปกครองว่า เป็นความยากลำบาก ของทุกฝ่าย คุณครูเองนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีเรียนวิธีสอน นะครับ ลูกๆนักเรียนก็ต้องปรับตัวกับรูปแบบการเรียนแบบ 5 ออนอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ เรียกรวมๆว่าเรียนออนไลน์นะครับแต่จริงๆมีรูปแบบวิธีการผสมผสาน 5 รูปแบบนะครับแต่ออนไลน์ที่เกิดขึ้นขณะนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นวิธีที่นำมาใช้ ใหม่และใช้แบบเต็มรูป ด้วยมาตรการที่ทางราชการประกาศ ตามประกาศภาวะฉุกเฉินอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้ ทำให้การปรับตัว มีอุปสรรคบ้างนะครับ หลายคนยังขาดเครื่องมือในการเข้าถึง รูปแบบการเรียนดังกล่าว หลายคน พร้อมทั้งด้วยทั้งเครื่องมือนะครับอุปกรณ์ แต่ ความเป็นนามธรรมสูงในรูปแบบของวิธีเรียนที่ ยังไม่ค่อยคุ้นชิน ก็เป็นปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับจากมาตรการที่โรงเรียนพยายามปรับตัวเพื่อให้เท่าทันตอบสนองความต้องการของ ทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง บางอย่างก็นำวิธีที่ เป็นแบบดั้งเดิมเช่น จัดเตรียมกล่องเอกสารรับงาน ที่นักเรียนหรือผู้ปกครองนำมาส่ง เพื่อตอบสนองเพื่อแก้ปัญหานะครับให้ทุกคนได้เข้าถึง ส่งงานให้คุณครูประเมิน เพราะโดยปกติวิสัยที่เราคุ้นเคยก็คือ เมื่อมีการเรียนการสอนก็มีการวัดประเมินผล นะครับไปพร้อมกัน หากไม่ได้ประเมินผลด้วยรูปแบบหรือคะแนนนะครับปรากฏออกมาชัดเจน เชิงประจักษ์ ก็อาจจะลำบากใจบ้างว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรจะกระทบต่อ ระดับผลการเรียนหรือที่เราเรียกง่ายๆว่า เกรดเฉลี่ย ของนักเรียนหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ แม้โรงเรียนจะได้พยายามทำความเข้าใจนะครับเพราะเป็นนโยบายที่ทุกโรงเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับนักเรียนและผู้ปกครอง คือรูปแบบการเรียน การวัดประเมินผล ให้ยึด ความยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่น เพื่อให้นักเรียนนั้น ไม่เกิดความวิตกกังวล ความยากลำบากและจะกระทบต่อ สุขภาพจิตนะครับ ในวันข้างหน้า แม้ตอนนี้จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาบ้างว่าเราจะสามารถเปิดเรียนได้ในวันไหน แต่เราก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าวิกฤตโควิด -19 นี้ นะครับ จะ เกิดการแพร่ระบาดเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาเมื่อใดนะครับ อย่างกรณีวันนี้นะครับ หมู่บ้านบางหมู่บ้านก็ต้องถูกปิด มี 56 คนที่ ผลตรวจเป็นบวก นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ต้องขอฝากเรียนกับท่านผู้ปกครองนะครับ ได้ช่วยกันกำชับดูแล กวดขัน การปฏิบัติของนักเรียน และ สนใจในวิธีเรียนที่คุณครูประจำวิชานะครับได้ ออกแบบ นะครับ เข้าให้ถึงนะครับนะหากมีปัญหาอย่างไรก็อย่าว่างเว้นการติดต่อสื่อสารกับ คุณครูประจำวิชานะครับ แม้จะเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งเป็นโรงเรียนที่ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองมีความพร้อม แต่ยังมีนักเรียนจำนวนหนึ่งนะครับต้องขอเรียนตามข้อเท็จจริงที่ได้รับรายงานเบื้องต้นว่า นักเรียนจำนวนหนึ่งยังเข้าไม่ถึงรูปแบบวิธีเรียน ซึ่งเราจะต้องหาวิธีการ หามาตรการเพื่อ ช่วยเหลือต่อไปนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ โรงเรียนสุรวิทยาคาร นะครับ ด้วยจำนวนนักเรียน 3,398 คน คือขาดอีก2คนก็จะครบ 3,400 คนนะครับ จำนวนข้าราชการครูบุคลากรนะครับ รวมๆ180 คนนะครับข้าราชการครู157 คนนี่ ถือเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่ นะครับ การเคลื่อนตัวแต่ละครั้ง นะครับ จำเป็นที่จะต้องสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน นะครับเช่นเดียวกันกับสิ่งที่โรงเรียนจะได้ดำเนินการจากนี้ไปเมื่อ มาตรการคลี่คลายนะครับ หากรอถึงวันนั้นบางอย่างอาจจะ สายเกินแก้หรืออาจจะทำให้มี ภาระงานเพิ่มขึ้นสำหรับนักเรียน ในช่วงนี้นะครับโรงเรียนดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2564 หลายวิชาสอบนอกตารางครับ ส่วนวิชาที่คุณครูประจำวิชาเห็นว่า จะดำเนินการสอบในตารางนะครับแบ่งเป็นภาคเช้าภาคบ่ายได้กำหนดและดำเนินการสอบ นะครับก็ขอให้ ท่านผู้ปกครองนะครับได้ช่วยกำชับนักเรียนนะครับ นะ หากมีปัญหาอุปสรรคในการสอบ ต้องรีบแจ้งกับทางโรงเรียนเพื่อจะได้ประสานงานกับทั้งครูประจำวิชาและกลุ่มบริหารวิชาการ ดูแลช่วยเหลือ ที่สำคัญกว่านั้นครับภาระงานที่คั่งค้างระหว่างปีครูประจำวิชาจะมีระยะเวลาสั้นๆเพื่อให้นักเรียนได้ ติดตามนะครับส่งเพิ่มหรือจะสอบหรือจะใช้วิธีการใดตามที่ คุณครูได้แจ้งไว้นะครับก็ให้เร่งดำเนินการเพราะ เมื่อดำเนินการสอบเสร็จสิ้นก็จะต้องประเมินผล สรุป รายงาน นะจัดทำข้อมูลและประกาศผลสอบ ถึงตอนนั้นแล้วเมื่อประกาศผลสอบไปแล้วอาจมีผลการเรียนที่นักเรียนไม่พึงประสงค์ นะครับ หมายความว่านักเรียนมีผลการเรียนเป็นศูนย์รมสมผ ซึ่งจะต้องดำเนินการสอบแก้ตามกรณีหรือตามเหตุ แห่งผลการเรียนนั้นๆนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสำหรับตัวนักเรียนเองจะต้องติดตาม แม้คุณครูจะยืดหยุ่นเรื่องของเวลาเรียนเรื่องของ วิธีเรียนการส่งงานวัดประเมินก็ตาม แต่ถ้าไม่ปรากฏว่านักเรียนในเวลาเรียนก็ไม่เคยเข้าชั้นเรียนไม่ได้เช็คเข้าชั้นเรียนมาวันสอบก็ยังไม่มีตัวตนมาติดต่อขอเข้าสอบ ถ้าอย่างนี้ โรงเรียนประเมินให้ผ่าน คงเป็นไปไม่ได้ครับคุณครูประจำวิชาจะให้นักเรียนผ่านก็จะกลายเป็น แบบปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมาภิบาล จึงขอฝากนะครับเพื่อไม่ให้ลูกๆประสบปัญหาต้องช่วยกันนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ครับทั้งผู้ปกครองคุณครูประจำวิชา กลุ่มบริหารวิชาการคุณครูที่ปรึกษา นะครับ สำหรับ เรื่องการจัดการเรียนการสอนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ มีแนวโน้มสูงที่กระทรวงศึกษาธิการจะประกาศ ให้เปิดภาคเรียนได้ตามปกติในวันที่ 1 พฤศจิกายน ตามประกาศของกระทรวงแล้ววันปิดเรียนคือวันที่ 11 ตุลาคมนะครับวันเปิดภาคเรียนที่ 2 คือวันที่ 1 พฤศจิกายนนะ ต้องขอเรียนว่าขณะนี้ยังไม่มีประกาศนะครับแต่ มี ข้อมูลจากหลายฝ่ายเห็นว่า ควรจะได้เปิด โรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนตามปกติในวันเวลาดังกล่าว หากไม่มีสถานการณ์อื่นๆแทรกซ้อนโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 นี่แหละ ก็จะสามารถเปิดเรียนได้ ตามปกตินะครับแต่การเปิดเรียนได้ตามปกตินั้น นะครับ ปัจจัยสำคัญประกอบการตัดสินใจ ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสร้างเสริมความมั่นใจ ที่จะช่วยทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนตามนโยบาย นะครับ คือการ ฉีด วัคซีน ให้กับนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 12-18 ปีที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป หลังจากที่โรงเรียนได้สำรวจนะครับให้นักเรียนลงทะเบียน บนความยินยอมบนการอนุญาตของผู้ปกครอง ขณะนี้นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบได้แจ้งกำหนดการรับวัคซีนของนักเรียน ครับ โรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับ ในวันที่ 11 นะเป็นคิวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และ วันที่ 12 นะ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร 198 คน มี นักเรียนที่ ปฏิเสธไม่รับการฉีดในรอบนี้นะครับประมาณ230คนครับ ด้วยเหตุผลว่าผู้ปกครองจองเอาไว้ เป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีบ้างเล็กน้อยที่ยังขาดความมั่นใจ ในผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น อยากทำความเข้าใจกับลูกๆและท่านผู้ปกครองนะครับว่า โดย ผลของการฉีดกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจมีผลข้างเคียงบ้างนะครับมากบ้างน้อยบ้างตามกรณี หรือตามปัจจัยแวดล้อมเกี่ยวกับตัวผู้เข้ารับวัคซีนเอง นะครับ ส่วนหนึ่ง และผลของวัคซีนอีกส่วนหนึ่งนะครับ แม้แต่วัคซีนที่เป็นวัคซีนทางเลือกเป็นวัคซีนที่ หลายท่านให้ความมั่นใจอย่างกรณีที่จะฉีดให้กับนักเรียนของเราในรอบนี้ก็เป็น วัคซีนยี่ห้อ ไฟเซอร์ นะครับ ผมเองเกรงว่าเมื่อเปิดภาคเรียนแล้วและมีกรณี นักเรียนบางส่วนยังไม่ได้รับวัคซีน นะครับ หรือบุคลากรบางท่าน ยังไม่ได้รับเพราะรอ วัคซีนที่จองเอาไว้ นะครับ จะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เราเปิดภาคเรียนได้อย่าง มั่นใจไม่เต็มร้อย หรือขาดความมั่นใจเต็มที่ นะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอเรียนว่าขณะนี้เมื่อไม่ได้แจ้งอนุญาตให้นักเรียนเข้ารับวัคซีน ก็จะไม่มีชื่อในการฉีดรอบนี้นะครับ การเข้าไปทดแทนคนที่สละสิทธิ์ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่า วัคซีนนั้นระบุตัวตนระบุตัวผู้รับวัคซีนชัดเจน และมีปัญหาเกิดขึ้นหลายครั้งว่ากรณีมีผู้รับวัคซีนไม่ตรงกับข้อมูล ก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้รับผิดชอบเองได้รับผลกระทบ เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว จึง ไม่ให้มีการ รับวัคซีนทดแทน ดังนั้นหากประสงค์จะฉีดสำหรับนักเรียนที่ ทั้งส่วนที่ยังไม่ได้จองหรือจากจองเปลี่ยนใจมารับวัคซีนที่ทางราชการจัดให้ ก็ขอให้ได้แจ้งผลแจ้งความต้องการในการสำรวจครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะผู้ที่มีรายชื่อ ตามที่ได้สำรวจและก็ลงในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการรับวัคซีนนั้นผมจริงๆมีประกาศประชาสัมพันธ์ในเพจของโรงเรียนนะครับขอให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนได้ติดตามและก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับเอกสารหลักฐานข้อมูล วันที่ 11 ม.ปลาย วันที่ 12 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหลายท่านตั้งข้อสงสัยว่า แล้วสถานที่ที่ไหนก็ขอเรียนว่าเป็นศูนย์ฉีดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ให้ท่านผู้ปกครองนำนักเรียนเดินทางไปที่ศูนย์ฉีดนะครับ ต้องขอเรียนว่าให้ผู้ปกครองนำนักเรียนโดยโรงเรียนจะมีคุณครูที่ปรึกษา คอยประสานงานช่วยเหลือในการเข้ารับนะครับ และมีข้อมูลเอกสารหลักฐานประกอบด้วยนะครับซึ่งจะชี้แจงเอาไว้ในเพจนะครับ สำหรับผู้ปกครองที่ไม่สะดวกนะครับท่านอาจจะมารถประจำทางไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ศูนย์ฉีดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็ขอให้เข้ามาที่โรงเรียน โรงเรียนจัดเตรียมรถ นะ เพื่อให้บริการกับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ก็ขอให้ เป็นไปตามนัดหมายมีตารางเวลานะครับม.4 กลุ่มแรกที่เข้ารับวัคซีนกำหนดเวลาเอาไว้ 8 นาฬิกา จนถึงเวลา 9 นาฬิกานะครับมีตารางเวลากำหนดขอให้ศึกษาให้ชัดเจนและก็มาให้สัมพันธ์สอดคล้องกับเวลานะครับท่านจะได้ไม่ต้องคอยนาน แล้วก็การบริการทั้งหลายก็จะสะดวกการจราจรก็มีความคล่องตัวนะครับ ย้ำนะครับ แต่งกายชุดพละศึกษาของโรงเรียนนะครับเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการเดินทางและหากติดขัดเรื่อง พาหนะเดินทางนะครับไปศูนย์ฉีดให้เข้ามาที่โรงเรียน โรงเรียนจะจัดรถ บริการทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ขอกำชับให้กับลูกๆทุกคนนะครับได้ดำเนินการตามที่ได้ประกาศแจ้งเอาไว้นะครับ ท่านผู้ปกครองครับ ข้อเป็นห่วงจาก รูปแบบวิธีเรียนที่เปลี่ยนแปลงตาม สภาพการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ทั้งผู้ปกครองเองและลูกๆนักเรียนขาดความมั่นใจในประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอน ก็ขอแจ้งย้ำกับทุกท่านว่าสถานการณ์นี้ ทั้งประเทศ ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน รูปแบบการจัดการเรียนเข้าถึง สมบูรณ์บ้างมากน้อยแตกต่างกัน แต่ ที่แน่นอนที่สุดก็คือ หากทุกคนยังคงมุ่งมั่น ในเป้าหมาย ของตนเอง จะเรียนด้วยรูปแบบใดๆก็ตามนะครับผมเชื่อว่า คุณภาพของ นักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารไม่อ่อนด้อยไปกว่าเดิม นะครับ รูปแบบการเรียนออนไลน์นั้น สอดคล้องสัมพันธ์กับหลักการจัดการศึกษาสมัยใหม่ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นักนะครับ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนจากตรงไหนก็ได้เรียนจากสถานที่ใดก็ได้เรียนจากครูหรือแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย การเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยไม่จำกัดหรือไม่มีห้องเรียนที่ตายตัว เป็นรูปแบบที่ น่าสนใจ และ สามารถนำมาใช้พัฒนาตนเอง ถ้าหากเรา นะครับไม่ปรับตัว ในสถานการณ์ตอนนี้ อย่างที่ได้นำเรียนแต่ต้นนะครับ การ เราไม่อาจคาดเดาได้ว่าการแพร่ระบาดนี้ จะยุติลง นะครับในห่วงที่เราเปิดภาคเรียนที่จะเกิดขึ้นนี้ หรือจะมีการระบาดใหม่ ไม่มีใครบอกได้ครับ ดังนั้น โควิดอย่างที่คำพูดที่หลายๆท่านผู้รู้หลายท่านบอกว่าจะยังอยู่กับเรา วิถีชีวิตใหม่ New Normal ที่เรา พูดกันอย่างแพร่หลาย ยังคงวิธีปฏิบัติที่ เซฟตี้ ตนเอง เพื่อให้ปลอดพ้น จากการติด เชื้อโควิด -19 และที่สำคัญครับวิธีเรียนแบบนี้ ถ้าพวกเราทุกคนยังคงมุ่งมั่น ในขณะที่ บางส่วน ยังคิดว่าน่าจะรอเวลาการปรับตัวปรับเปลี่ยนไปสู่ภาวะการเดิม ผมว่าน่าจะเป็นการเสียโอกาส ดังนั้นครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ขั้นต่ำที่สุด หนังสือเรียนที่โรงเรียนแจกให้กับนักเรียนทุกคน หรือ ครู สมัยใหม่แหล่งเรียนรู้หลากหลาย สืบค้น ได้อย่างไม่จำกัด จะช่วยเติมเต็ม องค์ความรู้ ให้กับ ลูกๆทุกคน นะครับ แต่ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็คงไม่แตกต่างไปจาก ส่วนใหญ่ ผู้อำนวยการเองมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าลูกๆทุกคน จะสามารถ สู่สนามแข่งขัน อย่างมีคุณภาพ นำพาชื่อเสียงความชื่อเสียงสู่โรงเรียน ครอบครัว นำเกียรติภูมิ ความสำเร็จ และ ได้เข้าเรียนในสถาบัน ที่วาดหวังไว้ นะครับ เราจะผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกันครับ อย่าลืมนะครับ 11 12 ตุลาคมนี้ ลูกๆที่มีชื่อใน บัญชี ขอรับการฉีด โควิด -19 ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับจะมา ดำเนินการนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองต่อไปนะครับ ขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครองนะครับ ช่องทางการติดต่อผู้อำนวยการนะครับก็ขออนุญาตแจ้งเบอร์ไว้ก่อนนะครับ คือศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ของผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคารคนปัจจุบันครับ 088 511 6134 ครับ 088 511 6134 ครับ ว่าที่ร้อยตรีอภินันท์ จันทเขตครับก็ยินดีจะรับทุกสายนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่ออื่นๆก็จะใช้ช่องทางของทางโรงเรียน เพื่อประสานงานกับ ท่านผู้ปกครอง ลูกๆนักเรียนและก็ คณะกรรมการทุกส่วนครับในการขับเคลื่อน โรงเรียนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สถาบันอันเลื่องชื่อระบือไกล สุดแดนไทยวิไลงามตระการสถาบันนั้นคือสุร วิทยาคารศูนย์รวมสายทานน้ำใจแหล่งรวมไมตรี ประพฤติดีมี